ผ้าถุงผ้าไทยลายไทยลายแพรวาสีเขียวนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายนะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะ ผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะ คุณลูกค้าใส่เอวนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด ใส่ได้เลยนะคะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้สีเขียว สีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวใบไม้นะคะ คุณลูกค้าขาสีเขียวปีกแมงทับนะ สีเขียวปีกแมงทับนะคะ คุณลูกค้าขาสวยผืนนี้สวยมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่มวลนะคะ อยู่อำเภอนะคะปาปากนะคะ จังหวัดนะคะ นครพนมค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวา ผ้าถุงผ้าไทยลายแพรวาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะ ผ้าถุงแบบป้าย free size นะคะ คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่ไอใส่เอวเท่าไหร่คะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่คะผ้าถุงรุ่นนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ใส่สวยคือเอวยี่สิบแปดถึงสามสิบแปดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเอวยี่สิบสี่ ยี่สิบหก หรือว่านะคะเอวสี่สิบขึ้นไปคุณลูกค้าต้องสั่งให้ทางร้านตัดให้ใหม่นะคะ เพราะว่ามันจะไม่สวย ถ้านะคะเอวยี่สิบสี่ ยี่สิบหกนะคะ ก็จะเหลือเยอะเกินไป ถ้าเอวมากกว่า สามสิบแปด นะคะ ก็จะเหลือน้อยเกินไปคุณลูกค้าคะเราต้องตัดใหม่นะคะ จะต้องเป็นงานสั่งตัดใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะอยู่นะคะอรอบเอวนะคะ อยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด นะคะ สามารถนะคะใส่ผ้าถุงรุ่นนี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ที่นุ่มสวมใส่จะเป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้ สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ คุณลูกค้าขาอ่านี่นะคะ คุณพี่นะคะ สั่งซื้อเนาะสีเขียวค่ะ คุณลูกค้าขาเห็นไหมเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้นะที่เป็นสีเหลืองทองสามารถใส่ได้ สามารถใส่ได้กับทุกผ้าถุงเลย คุณลูกค้าเห็นไหมคะ ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ นี่เลยค่ะ สีเขียวก็ใส่ได้นะคะ กับเสื้อตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งตัดเสื้อนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โอนมัดจำห้าร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะ จะสั่งซื้อผ้านะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหม เป็นผ้าไหมสีเหลืองทอง เป็นผ้าไหมสีเหลืองทองนะคะ คุณลูกค้าขาน่ารักพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ ราคาค่าผ้าราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าคะสวยพรีเมียมมากๆเลย สวยพรีเมียมมากๆเลยจากคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลย ออกแบบตัดเย็บเองเลย คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ คุณลูกค้าก็ส่งคุณช่างของคุณลูกค้านะคะ ให้เขาตัดให้ได้เลยเนาะ หรือว่านะคะชอบเสื้อที่นุ่มสวมใส่ ชอบเสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะ วันนี้นุ่มใส่นะคะ จะเป็นนะคะ คอห้าเหลี่ยม ทรงคอห้าเหลี่ยมค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นทรงไทยเรือนต้น อันนั้นจะเป็นนะคะใจจิตรดานะคะ แล้วก็มีทรงคอจีนวีนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกสี่เหลี่ยม คอสี่เหลี่ยมนะคะ คอจีนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะ ชอบทรงไหนนะคะ ที่นุ่มใส่นะคะ คอวีนุ่มก็มีนะ คุณลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นคอปากด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบเสื้อทรงไหนที่นุ่มสวมใส่ จะดูแบบได้จากทางไหน คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้ากดติดตามหรือยัง กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube หรือยังคะ ขั้นตอนแรกคุณลูกค้าต้องกดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนนะ จากนั้นนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลย เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยนะคะ ทางร้านมีรีวิวเยอะมากๆเลยจากคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมแล้วคุณลูกค้าก็ดูว่านุ่มนะคะสวมใส่นะคะเป็นเสื้อทรงไหนคุณลูกค้าชอบไหมถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าก็จดแบบไว้นะเพราะนุ่มจะบอกตลอดว่าวันนี้นะคะนุ่มใส่เสื้อทรงไหนอะไรยังไงค่ะเนาะคุณลูกค้าจดไว้ได้เลยแล้วคุณลูกค้าก็บอกมานะแล้วก็ชอบเสื้อสีทรงเอ่อชอบสีไหนที่นุ่มใส่ก็คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ อ่าสีเขียวสวยไหมใส่กับเสื้อสีเหลืองทองค่ะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะเห็นไหมคะสวยพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะชอบผืนไหนชอบผ้าถุงรุ่นไหนอะไรยังไงก็โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้นะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะหรือว่านะคะจะสั่งตัดชุดนะคะถ้าเป็นชุดอ่าชุดแบบนี้นะคะชุดลายแพรวาคุณลูกค้าค่ะราคาชุดละ สองพันแปดร้อย บาทคุณลูกค้าต้องสะดวกโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาททางร้านถึงจะได้ตัดให้นะคะคุณลูกค้าค่ะทางร้านถึงจะได้ตัดให้นะคะขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นชุดผ้าไทย ชุดผ้าไทยลายแพรวาชุดผ้าไทยลายแพรวาค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจก็สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะใส่อกเท่าไหร่คะนุ่มนะคะนุ่มใส่อกสามสิบหกเอวสามสิบสะโพกสี่สิบ ตัวนี้นะคะความยาวเสื้อเช่นเดิมค่ะเป็นผ้าไทยทรงคอถ้าคุณลูกค้าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะตัดนะคะ เท่านุ่มได้เลยนะตัดความยาวเสื้ออยู่ที่สิบแปดนิ้วได้เลยหรือว่าบอกว่าถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบสั้นแนะนำให้ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วแค่นี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่านะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สูงมากๆคุณลูกค้าก็แจ้งได้นะตัดยี่สิบสอง ยี่สิบสามคุณลูกค้าก็แจ้งได้นะจ๊ะคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งตัดนะคะสนใจสั่งตัดนะคะไซส์เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะนี่เป็นสีเขียว ให้ดูให้ชมเลยค่ะเห็นไหมสวยไหมผืนนี้สีเขียวเป็นผ้าถุงผ้าไทย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผ้าถุงผ้าไทยลายไทยลายแพรวาสีเขียวใบไม้สีเขียวเข้มๆค่ะคุณลูกค้าค่ะสีเขียวเข้มๆผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยเนาะเหมือนคุณพี่มวลนะคะโทรเข้ามานะที่เบอร์เนาะอ่าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดนะคะไม่มีช่องทางไลน์ไม่เป็นไรนะขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าชอบสินค้ารุ่นไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยคะ คุณลูกค้าชอบสินค้ารุ่นไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยเนาะคุณพี่บอกว่าชอบผ้าถุงสีเขียวที่นุ่มใส่นะคะวันนั้นเมื่อเมื่อวานนี้เองนะคะที่นุ่มลงช็อตของเมื่อวานเนาะที่ใส่กับเสื้อสีขาวนะคะที่เป็นทรงไทยเรือนต้นสีขาวงาช้างเนาะแล้วนุ่มก็เลือกใช้นะคะเป็นผ้าถุงผ้าไทยลายนี้สีนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเนาะสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจแบบนี้ก็คุณลูกค้าก็โทรเข้ามาดีมากๆเก่งมากๆค่ะนุ่มขอแค่นี้แหละถ้าคุณลูกค้านะคะไม่มีไลน์ไม่เป็นไรนะขอเพียงแค่คุณลูกค้ารู้ว่าคุณลูกค้าอยากซื้อรุ่นไหน อยากซื้อผ้าถุงแบบไหนผ้าถุงสีอะไร นะคะ รู้แค่นั้นพอนะคะ ที่เป็นของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสั่งได้เลย ถ้าสินค้าพร้อมส่งนุ่มก็จะบอกเลยว่าเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้วันนี้นะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม โอนไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย แจ้งยอดกันได้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าต้องทราบนะว่าที่อยู่นะคะ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจนที่สามารถติดต่อได้โทรหาได้นะคะ คุณลูกค้านะ โอเคตามนี้นะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อง่ายๆค่ะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไม่ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ซื้อขายกันด้วยความสบายใจ คุณลูกค้าชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าค่อยสั่งซื้อนะคะ คุณลูกค้านะ เข้าดูเข้าชมก่อนก็ได้ เข้าดูเข้าชมก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าทางร้านมีรีวิวนะคะ มากกว่า สี่พัน รีวิวนะคะ คุณลูกค้าจ๋า มีมากกว่า สี่พัน รีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะ เพราะว่าอะไร เวลาคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้านุ่มจะจัดทำรีวิวแบบนี้ก่อนเลยนะคะ จัดทำรีวิวแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้าคะแล้วก็สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เวลาจะส่งให้ลูกค้านะคะ เราก็จะใส่ถุงแก้วแบบนี้หนึ่งชั้นก่อนนะคะ จากนั้นเราจะนำไปใส่ในถุงแฟตนะคะ คุณลูกค้าคะทางร้านของเรานะคะ ถ้าจำนวนไม่เยอะจำนวนชิ้นไม่เยอะ เราจะส่งนะคะเป็นซอง เป็นซองก็คือเป็นซองแฟตนะคะ เป็นซองแฟตให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้คุณลูกค้านะคะ ไม่ทราบว่าใส่รอบเอวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวนุ่มแถมตะขอไปให้สองชุดแบบนี้นะคะนี่นะคะ แบบนี้นะคะ จัดให้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะทำให้แบบนี้นะคะ กับทุกทุกท่านนะคะ กับทุกทุกชิ้นสินค้าทุกชิ้นเราจะใส่นะคะถุงแก้วแบบนี้ให้นะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่มวลนะคะ อยู่อำเภอปลาปากนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะรอดูรอชมนะคะสินค้านะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะว่า เดี๋ยวต่อไปนะจะเป็นรีวิวนะคะ รีวิวต่อไปเนี่ยจะดูซิว่าจะเป็นของคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรใช่คุณลูกค้าหรือเปล่ารอดูรอชมได้นะคะคุณที่นุ่มใส่อยู่สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลนะจ๊ะพี่จ๋าสีน้ำตาลนะสั่งซื้อได้นะจ๊ะสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์นะ ดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่มด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะ